วันนี้เดียนขอเสนอเมนูต้มตะไคร้หมึกแซ่บค่ะ จะบอกว่าเดียนเพิ่งเคยทำนะ รสชาติของเมนูนี้คือหอมตะไคร้อ่อนๆ แล้วก็มีรสชาติเผ็ดๆ เวลาซดร้อนๆมันโล่งคอมากเลยค่ะ บวกกับหมึกชิ้นใหญ่กรุบได้เคี้ยวเบาๆ ได้เนื้อหมึกแบบเต็มๆกรุบๆ คือเป็นเมนูต้มนะคะ แต่เวลากินแล้วทำไมมันสดชื่นก็ไม่รู้ ใครยังไม่เคยทำต้องลองเลยล่ะ ไปเลยจ้ะจดสูตรตามเดียนได้เลย ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม พริกแดงจินดา นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยจ้ะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มะนาว ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาผ่าเป็นซีกๆ นำแกนออกไปนะคะ มาต่อที่หมึกกล้วยตัวใหญ่กรุบสะใจ หั่นเป็นชิ้นเท่าๆกันได้เลย เดียนหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะ เวลาเคี้ยวมันมันดีค่ะ เสร็จแล้วเตรียมไปต้มกัน ขั้นตอนการต้ม ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป เมื่อน้ำเริ่มร้อนแล้วเทตะไคร้ซอย หอมแดง น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาล คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเริ่มเดือดสักหน่อยอย่ารอช้าเทหมึกลงไปเลยจ้ะ เปิดไฟกลางต้มไปเรื่อยๆจนหมึกสุกนะคะ เมื่อหมึกสุกดีแล้วเทพริกหั่นลงไป มะนาวบีบลงไปให้เปรี้ยวๆตัดรส และเพื่อเพิ่มความหอมใส่ใบโหระพา คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จแล้วค่ะง่ายมากจัดเสิร์ฟเลย พร้อมทานค่ะเมนูต้มตะไคร้หมึกแซ่บหมึกกรุบฉ่ำชิ้นใหญ่เคี้ยวเพลิน ต้มกับน้ำต้มจนหอมกลิ่นตะไคร้สุดๆ สดร้อนๆมันโล่งคอเวอร์ หรือจะราดกับข้าวสวยก็เข้ากัน ต้องลองทำแล้วนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจับยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า